เดี๋ยวไม่ทัน
ขึ้นไปก่อนให้สูงก่อน เยี่ยมที่จับให้จำงี้นะ
นี่พุ่งตามมาด้วยเนี่ย
ถ่ายนักบินถ่ายนักบินเดี๋ยวได้ไปลงตัดต่อลงเลย
เยี่ยม อย่าให้บังแล้วกัน
อันนี้ทาบลายได้ตัวนี้ทาบลายได้เลย
ทำลายได้เลย
ดูทาบลายนะตอนเริ่มการถ่ายทาบลายมานะลงลายนี้นะ
ทับลายทับลาย
โอ้ขอโทษ ทาบลายลงมา
สวยทับลายได้เนียน
ตัวนี้ทาบลายได้ไปต่อไปต่อยื่นต่อ